สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงป้ายยานะครับ ช่วงที่เราจะทำการแกะของนะครับที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่งมาให้ลุงแมวได้ลองใช้นะ วันนี้เป็นคิวนะครับของ Rhinoshield นะเขาทำการส่งจริงๆก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมมีทั้งตัวฟิล์มกันรอยนะครับของ Switch นะ แล้วก็มีเคสโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ถ้าใครใช้ Switch นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ ยู เอส บี ซี ยาวถึง สอง เมตร เอาไว้ชาร์จตัว Switch ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้จริงๆที่ลุงแมวอยากคุยเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการติดฟิล์มนะของ Nintendo Switch หรือเปล่านะครับ มันมีความจำเป็นแค่ไหน ก็จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม โดยส่วนตัวนะครับลุงแมวเองไม่ค่อยนิยมติดฟิล์มนะ เป็นโรคจิต <laughs> คือเวลาติดฟิล์มอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนกับเราจะต้องมองผ่านอะไรสักอย่างที่มันไม่ได้เป็นจอแบบ original นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงแมวก็จะไม่ค่อยติดฟิล์มเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหานะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวจะให้ดู Switch ตัวกล่องแดงนะ ก็อายุหลายปีแล้วนะครับ ดูนะ จะให้ดูนะครับ ถ้าเราไม่ติดฟิล์มเนาะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นรอยขีดข่วนเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มีรอยต่างๆเกิดขึ้น เอ่อ ตรงตัวจอก็มีบ้างนะ ถ้าดูนะครับ ก็จะเป็นรอย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้องนะ เป็นรอยเป็นเส้นๆนะครับ ก็มีแหละ เนี่ยแต่ตรงขอบๆเนี่ยเห็นชัดเลยนะ ดำๆพวกนี้ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่ติดฟิล์มนะครับ ในระยะยาวมันเกิดขึ้นแน่นอนนะ มันเป็นแน่นอน ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องสภาพมันนะครับ แบบลุงแมวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าจะขายต่อนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นอยู่ หรือว่าใครอาจจะทนไม่ไหวนะ เห็นแล้วมันเป็นรอยแบบนี้มันไม่โอเคนะครับ ก็อาจจะปีสองปีเปลี่ยนทีเนาะ พอมันเป็นรอยเยินๆเนี่ย แล้วก็ดึงฟิล์มออกก็อาจจะโอเคกว่า ซึ่งสองรุ่นเท่าที่ลุงแมวเข้าใจนะ ที่เขาไม่มีฟิล์มมาให้เลยนะครับ ก็คือรุ่นกล่องเนี้ยนะ กล่องแดงหรือกล่องขาวนะครับ ตัวนี้ไม่มีฟิล์มมาให้นะ ถ้าจะติดก็ควรจะติดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน Switch กล่อง Switch Lite สิ ก็ไม่มีฟิล์มมาให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูสภาพจากการใช้มาประมาณ โอ้ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ ยังไม่มีร่องรอยให้เห็นนะครับ เพราะว่าอายุอาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็จะเห็นนะ ก็จะมีจุดๆอะไรเกิดจากการใช้งานต่างๆ ก็พอมีบ้างนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่เยอะนะ นี่ แต่ว่าตัวที่เยอะตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เจ็บช้ำตัวนี้ลงมาใช้เยอะกว่ามากนะครับเทียบกับตัวนั้นนะ ไลท์เหมือนกันนะ แต่ว่า เอ่อ ตัวเนี้ยอาจจะไม่มีตัวรอยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เคยเห็นกันเนาะ ตรงนี้เป็นรอยไปแล้วจ้า เพราะฉะนั้นก็จริงนี่ไม่เกี่ยวกับติดฟิล์มนะ แต่ในความหมายก็คือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับผมก็อย่าประมาท แต่ส่วนตัว OLED นะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเราดูที่ตัวเครื่องนะ มันมีฟิล์มอยู่แล้วนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆ ที่ขอบนะครับ เขาก็บอกนะ ในตัวคู่มือเลยนะครับ เขาก็บอกว่าเขามีฟิล์มมาให้แล้ว แต่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจแล้วกัน ก็จะติดซ้อนเข้าไปก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ส่งผลต่อระบบทัชสกรีนนะ ของตัวหน้าจอนะครับ ก็ติดซ้อนเข้าไปก็ไม่น่าเป็นอะไร หรือว่ามันไม่ส่งผลต่อการสะท้อนแสงนะ ก็ไม่น่าเป็นอะไร แต่ว่าลุงมาคิดว่า OLED เนี่ยปกติมันมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ใครจะติดเพิ่มก็แล้วแต่พิจารณาแล้วกันเนาะ ในวิดีโอนี้นะครับ เราจะลองมาติดกันสักอันหนึ่งนะ เขาส่งมาให้นะครับ มีทั้งตัว เอ่อ อะไรล่ะ ของ Switch กล่องแดงนะครับ กล่องแดงกล่องขาวนะ กล่องนี้เนาะ แล้วก็เป็นตัว OLED นะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยลุงมาจะติดตัวนี้ แต่ก่อนอื่นเราลองมาแกะอันนี้ดูก่อน จะเห็นว่า นี่โน้ตสิบนะครับ อันนี้ของคุณแฟนนะ ไอ้ยะ ขวัญใจสาวๆนี่นะ กัปตันรีวายใช่ไหมครับ ใช่ไหมรีวายเนาะ เป็น หนุ่มที่เซ็กซี่ที่สุดนะ หนึ่งในหนุ่มที่เซ็กซี่ที่สุดบน character การ์ตูนนะ Attack of Titan นี่ก็ ตอนนี้มาอยู่บนมือถือของเราเรียบร้อยแล้ว <laughs> Charge Cable นะครับผมก็อันนี้ก็หัวต่อปลั๊กนะ อันนี้หัวต่อตัว สวิตช์ได้นะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกัน เห็นไหม เพราะนั้นเวลาเก็บพกอะไรก็ง่ายนะ เขามีตัวนี้มาให้ แล้วไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่กับโอ้ยาวด้วยนะ ดีพันง่ายนะครับ อยู่กับตัว สายนี้ไปตลอดเลยนะ นี่แบบนี้ เนี่ยก็สามารถเอาเสียบกับตัว พี ซี ได้นะครับ โอนถ่ายข้อมูลนะ อย่างเช่นเราอยากจะ screen capture นะครับ เก็บวิดีโอ สามสิบ วินาทีของการเล่นเกมของเราไว้ ก็สามารถเอาเนี้ยเสียบเข้ากับ พี ซี ได้ เอ่อ เป็นทั้ง Switch นะครับ แล้วก็ Switch OLED Switch OLED มีมาให้ สาม แพ็คเนาะ แล้วก็ Switch ธรรมดานะครับ มีมาให้ สอง แพ็ค เดี๋ยวลองมาดูนะ นี่ อันนี้เป็น ตัวแพ็กเกจของเขานะครับ เขียนว่า Nintendo Switch ก็เป็น Impact Protection นะ ก็คือป้องกันการกระแทกนะครับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ นี่นะครับ เขาก็บอกว่าไอ้ตัว ฟิล์มของเขาเนี่ย มันป้องกันได้ถึง หก ชั้นนะ โอ้ เขาก็บอกว่า รับแรงกระแทกนะครับ ได้มากกว่า ตัวฟิล์มทั่วๆไปเลยนะ ถึง ห้า เท่านะ ลุงแมวเป็นคนไม่เนียบด้วยนะ ก็มีความกังวลเล็กน้อยว่า จะติดได้ไหมนะ ติดยากหรือเปล่านะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นจริงๆอ่ะ เราจะให้ พี่คนขายใช่ไหมช่างเนี่ยติดให้เราเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราลองมาติดเองกันดูนะว่ามันติดแล้วมันยังไง ฉีกไปเลยนะ แบบนี้ทำกันดู ฉีกเลย ตื่นเต้นมาก กลัว เป็นคนทำอะไรแบบนี้ไม่เป็น เอาแล้วนะ ฉีกกันนะ อ่า นี่ไง โอเค อย่าตื่นเต้นไป ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้น ขั้นตอนแรก ถ้าตามที่เขาว่านะครับ นี่ตัวนี้มันมี เอาเดี๋ยวเขาจะมีบอกใจเย็น เอานี้ก่อนเนาะ นี่ เป็น ผ้าเช็ดฝุ่นนะครับ ก็ ถู <laughs> ถูให้สะอาด ถูให้สะอาด เก็บฝุ่นนะ ก็เดาเอาว่า ดึงงี้ แล้วก็แปะ แล้วก็ค่อยๆ ตรงไหนมีฝุ่นนะครับ ดึงออก เงี้ย อ่า จริงก็ค่อยๆ ไล่เป็นระบบไปนะ ลุงแมวว่า แน่นอน ไอ้ผิวตัวเนี้ยมัน มันไม่ติดกับตัวจออยู่แล้วนะ เพราะว่า เขาดีไซน์มา เพื่อการนี้นะครับ จะไม่ทิ้งคราบกาวไว้ เขาจะเขียนชัดเจนเลยนะ adhesive side นะครับ ก็คือด้านนี้มีกาวนะ แล้วก็ด้านนี้ไม่มีกาว เห็นไหม ด้านนี้ไม่มีกาวนะครับ อันนี้ดึงนี้นะ แล้วก็เอานี้ติดที่ขอบไปเลย แบบนี้นะ นี่แหละ นี่แหละ ความเครียด นะครับ ประมาณนี้เนาะ เบี้ยวว่า กะ กะให้ตรงที่สุดในชีวิต ประมาณนี้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกดแรงนะ แล้วก็ โอเค มาร์กเสร็จใช่ไหม มาร์กเสร็จแล้วประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มา ตัวนี้นะ นี่ คิดว่าด้าน ต้องใช้ด้านนี้นะ นี่นะครับ เพราะว่าด้านนี้มันเป็นยางเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย ก็ไล่อากาศ มันก็คือ อ๋อ หน้าที่ของมันคือการไล่อากาศ อย่าให้มันมีฟองนะครับ ก็ค่อยๆ ค่อยๆไล่ไป ถ้าเห็นมีอากาศก็ดึงช่วยเขาหน่อย แบบนี้ ตื่นเต้นสิ้นดี แบบนี้นะครับ ดึงไปเรื่อยๆ นะ หลังจากนั้นนะก็ทำการลอกสติกเกอร์นะครับ เราจะลอกสติกเกอร์ที่มันเป็นผิวของตัว B ออกนะ สติกเกอร์ปกป้องตัวฟิล์มอีกทีนะ อันนี้ดึงออกได้เลยแบบนี้ โอ้ จะได้ยินเสียงด้วยนะ แบบนี้ นี่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เปิด พอเล่นสวิตช์ก็รู้สึกปกตินะ ไม่รู้สึกว่าสะท้อนอะไร อ่า ประมาณนี้นะ ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวลุงแมวให้ดูเลยนะ อันนี้คือ ถ้าเราติดไปแล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดเล่นในพื้นที่ แสงสะท้อนนะ เล่นในห้องนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ติดลงไปดึงให้ดูเลยนะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะ เอาออกนะครับ ติดแล้วก็บางทีเราอยากจะเปลี่ยนเนาะเราก็ดึงออก แบบนี้จะให้ดูแสงสะท้อนด้วยนะว่าเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นตรวจสอบแสงสะท้อนประมาณนี้เนาะ นี่นะลองดูนะครับว่ามันต่างกันไหมนะ นี่ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง แต่จริงๆในความเป็นจริงถ้าเราเล่นอ่ะเราเห็นนี้เราก็ขยับหลบได้ถูกปะ แต่ว่าอันนี้สาธิตให้ดูเฉยๆนะว่ามันสะท้อนประมาณไหน นะครับเดี๋ยวเราจะลองดึงออกนะ แล้วลองดูว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับลุงแมวไม่ทำอะไรนะคือ แค่ดึงออกเฉยๆ โอเคดึงออกนะครับ นี่นะ อ๋อไม่เกี่ยวฮะ ก็สะท้อนเหมือนเดิม ไม่เกี่ยวนะเห็นไหม สะท้อนเหมือนเดิมนะครับไม่ได้รู้สึกว่า มันตอนแรกลุงแมวมีอคตินะว่า นี่แหละไม่ยอมติดฟิล์มเพราะว่ามันสร้างการสะท้อนมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ติดแบบง่ายๆให้ดูนะ ติดแบบหยาบๆง่ายๆให้ดูอีกทีนะครับดูง่ายๆอย่างเงี้ย ก็สะท้อนเหมือนเดิมนะไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์สบายๆวันนี้นะป้ายยานะครับผมก็ ลองมาติดฟิล์มมันดูนะครับแล้วก็คุยกันนิดนึงนะว่าตัวฟิล์มเนี่ยมันติดดีหรือว่าไม่ติดดีนะสำหรับลุงแมวเองนะครับอย่างที่บอกรุ่นถ้าอยากจะติดนะครับรุ่นเนี้ยน่าติดนะครับรุ่นกล่องแดงกล่องขาวแล้วก็รุ่น Lite ก็น่าติดส่วน Switch OLED เนี่ยจริงๆเขาก็มีอยู่แล้วประมาณนึงนะแต่ว่าถ้าอยากติดก็ได้นะครับผมข้อดีของมันก็คือมันช่วยปกป้องหน้าจออย่างที่บอกนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเอาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจริงๆอาจจะไม่ต้องขายต่อแค่อยากจะรักษาอายุของมันให้ใช้ได้นานๆเนาะอาจจะปีนึงสองปีนึงเปลี่ยนทีก็หน้าจอมันก็จะสดใหม่อยู่เสมอนะไม่เหมือนหน้าจอของลุงแมวตอนนี้ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว Switch รุ่นนี้มันมีขอบดำเยอะเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเป็นรอยเห็นชัดนะครับถ้ามีฟิล์มก็จะช่วยได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ลุงแมวขอขอบคุณนะครับทาง Rhinoshield มากๆเลยนะครับที่ทำการส่งสินค้ามาให้ลองนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับลุงแมวใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะคลิกไปที่ร้านค้าของเขานะครับก็ไปดูกันได้ โอเคก็หมดแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะ ก็ลุงแมวขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอต่อไปสวัสดีครับ